ครับผม กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับผม พบพ้อกับบ่าวฟี่ตายนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ออกมาสักค่ำเลยพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ ตะเว้นก็ตกดินไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็6 โมง พอผมออกมา5 โมงกว่าแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะ6 โมงแล้ว โดยการคาดเดาเนาะประมาณ6 โมงครับพี่น้องเนาะ ปักเบ็ดครับพี่น้องผมมื้อนี้ ไม่ต้องลีลาหลายนะพี่น้องเนาะ ปักเบ็ดครับ30 หลังกับ เหยื่อเขียด ว่าสิมานจำใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ออกมาสักคำเลยพี่น้องเนาะอ่ะจังไดก็หมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะการหาอยู่หากินมื้อนี้ออกมาค่ำโพดพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวผมมีใส่ไปตามแนวนี่แหละเนาะเดี๋ยวใส่เบิ้งบรรยากาศไม้จังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไม้นี่ผมเคยมาใส่แล้วตั้งแต่ ช่วงคลิปแรกๆเนาะพี่น้องเนาะ ไม้นี่เขาว่าปลามันหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยกับผมเนาะไป บรรยากาศไม้มื้อนี้ก็ ดีพี่น้องผมมีเสียงปลาตีอยู่ครับผม โบ๊ะบะโบ๊ะบะอยู่ครับผม แต่ว่าสิกินเบ็ดเฮาหรือเปล่าก็ อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเนาะพี่น้องเนาะอ้าว จะมาลุ้นมายามนำกันเนาะพี่น้องเนาะค่ำคืนนี้ถ้าฝนมาตกเนาะ ผมสิพาออกมายามเบ็ดครับผม ครับผมก็สวัสดียามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านครับผม ได้พามายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะคืนนี้เนาะ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่ง ผมกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเลยครับผมไป เดี๋ยวว่าคืนนี้สิมาน ป่าอย่างแน่นะพี่น้องเนาะว่าสิมานจักโตไปครับผม มาเบิ่งหลังแรกของเรา โอ้ตีอยู่พี่น้องผม เหยื่อเบิดครับ หลังแรกเหยื่อเบิด หลังนี้ก็มีดึงครับพี่น้อง โอ้ เหยื่อเบิดครับผม หลังนี้มีอาการครับพี่น้องผม อุ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย พี่น้องผม เบิ้ง โอ้โห บักตัวการอีกแล้วตัวบักไงเลยครับ เอ้ย เป็นตาย่าน นี่แหละครับเหยื่อเขียดมันสั่งแบบนี้แหละพี่น้องผม โอ้โห เอา เดี๋ยวผมจัดการมันทีหลังครับพี่น้องผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับ อุ้ยหลังนี้มีอาการอยู่พี่น้องผม เนี่ยขั้นเบ็ด ใช่ละ อุ้ยพี่น้องผมมีโตครับมีโตครับนี่ มาแล้วหนึ่งแต้มแรกครับผม สงสัยผมดิ้นจนเมื่อยครับพี่น้องผม อ๋อ ตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ ว้าว โอ้ แต้มใหญ่มาแล้วหนึ่งแต้มครับผมแต้มแรกแหกมาเนาะเขาวางสัน นี่ครับ <laughs> มาจนได้ครับไอช่อนครับผม อ่ะผมขอเก็บนะครับหนึ่งแต้มแรกหมานครับพี่น้องหมานมาแล้ว ดีใส่ถุงเขียดนี่เลยครับ ใส่ถุงเขียดนี่ละ พี่น้องครับหลังสุดท้ายแล้วครับ ปลาบ่เอาเลยครับปลาคืนนี้ เป็นส่งบ่หมานครับพี่น้อง เอา <laughs> จังไงกะ มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้าจังมาลุ้นกันอีกรอบหนึงเนาะ เพราะว่า รู้สึกว่าเงียบเหลือเกินนะพี่น้องเนาะ กลับบ้านพักผ่อนนี่ก็พี่น้องเนาะ เอาสำหรับคืนนี้ก็ได้อยู่ตัวเดียวพี่น้องผม ได้ปลาคออยู่ตัวเดียว เห็นมั้ยเนาะนี่ ได้ปลาคออยู่ตัวเดียวครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ อ่ะ สำหรับคืนนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้อง จังมายางกันใหม่มื้ออื่นเช้านะพี่น้องเนาะ ส่งบ่หมานครับผมเลยบ่อยาก เบิ่งอีกจักรอบหนึ่งเนาะพอละเมื่อยเฮาก็พักผ่อนกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหลังจังว่ากันใหม่เนาะการหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะเจอกันตอนเช้าครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีสุขสุขคนครับพี่น้องผมเนาะเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม ครับผม กา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเนาะสวัสดีตอนเช้าๆครับผม พามาเก็บกูเบ็ดครับผม เมื่อคืนฝนตกครับผมไม่แน่ใจว่าตอนเช้านี่ จะมีแต้มหรือเปล่าเมื่อคืนนี่ไปตัวเดียวครับ บ่ค่อยมาปานใดเนาะเมื่อคืน ติดงู ไอ้เกินงูอย่างวะงูด่างแหเนาะพี่น้องเนาะ งูด่างแหครับผม ค่อยถือกับงูครับทำติดงูแล้วแบบ สิบ่ค่อยหมานเลยครับ งูนี่คือจังตัวซวยเลยครับ อ่ะตอนเช้าจังลุ้นกันเนาะว่ามีแต้มหรือเปล่า เบิ่ง หนังนี่ก็ยังอยู่คือเก่าครับนี่ เหยื่อยังอยู่เลยนะ เขียดยังอยู่เลย สิมานบ่เนาะ จักโตสองโตพอได้ปนยังดีครับ อู้หลังนี้ตีอยู่ครับเหยื่อเบิด สิมานหรือเปล่าตอนเช้าครับ ขอจัก 2-3 แต้มก็ยังดีครับ มาลุ้นกัน อู้หลังนี้ ดึงไปไกล ดึงไปไกลมาก โอ้หลุด ลักษณะนี้หลุดแท้ๆครับ ลุ้นกันยาวๆเลยพี่น้องผม หลังนี้ตีอยู่ครับเหยื่อเบิด อ้าวเดี๋ยวจังมาเก็บทีหลัง โอ้หลังนี้ก็ มีดึงครับ เนี่ย ขั้น อ่อนลงไปเลย โอ้ หลุด เมื่อคืนผมมายามแค่รอบเดียวครับ ได้ตัวเดียวเองเมื่อคืนนี่ บ่หมานเลย โอ้หลังนี่ก็หลุดด้วยนี่ครับลักษณะนี้ครับนี่ เกี่ยวสิ มีให้จักแต้มมาเนาะหลังนี่ก็ดึงด้วยกันพี่น้องผม มีดึงอยู่ครับหลังนี่ มีตัวบ่ เฮ้ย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 มีดินดูพี่น้องผม มีดินอยู่ครับ จัดมา เอา มาแล้วครับตอนเช้า โอ้ย โอ้โห แต้มใหญ่อยู่ครับพี่น้องผมแต้มนี่ แต้มใหญ่อยู่แต้มใหญ่อยู่นี่ครับ ยังมีแต้มให้ชมอยู่ครับผมนี่ เอาละ หนึ่งแต้มแหกหมานครับพี่น้องเนาะแต้มแรกแหกหมานไปครับผม บรรยากาศตอนเศร้าๆครับพี่น้องผม สดชื่นครับหลังฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกช่วงประมาณ น่าจะตี 2แล้วครับผมเท่าที่ผมจำได้เนาะ ฝนตกแห้งครับพี่น้องผม ฝนตกอย่างแรง หลังนี้ก็มีดึงครับโอ้มีดึง แทบทุกหลังเลยครับ หลังมองนั่นติดงูครับ เมื่อคืนหลังนี่แหละครับติด เศร้ามากนี่เหยื่อเบิด เฮ้ย หลังนี่เอาอยู่ครับพี่น้องผมนั่น เห็นแต่หัวหอยอยู่นะ โอ้โตหน่อยๆนึงครับเพื่อนมีแดงไอ้แห้งดินเนาะ <laughs> โอ้โห แต้มที่สองครับ แต้มสองครับ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวน้อย นี่ครับ เข้าเบาตาเลยครับนี่ ตัวนี้หน่อยนึงนี่ เอาแต้มสองมาแล้วครับผม ขอเก็บครับได้ปนแล้วครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม ได้มาสองตัวแล้ว รวมมือขึ้นก็ เป็นสามเนาะ หลังนี่โอ้ยเขียดยังอยู่เลยครับนี่ ยังดินเดี่ยวๆอยู่นี่ <laughs> เอา ลุ้นกันต่อครับผม โอ้หลังนี้ตีอยู่ครับแต่ว่า มันมีตัวปลาครับ ตีเหยื่อเบิดซื่อๆ หลังนี้เฮ้ย หลังนี้มีตัวครับ เนี่ย ขาวๆนะพี่น้องผม ตายครับ โอ้ติดหน่อยๆนึงคือตาย ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ตัวนี้ ตัวสวยอยู่เลยครับนี่ตายติดกระติดน้อยเดียวเองนี่ ติดอยู่ปากนี่น้อยนึงครับ เอาแต้มสวยอยู่ครับแต้มนี่ นี่ครับผม แต้มที่3ครับ หลังต่อไปครับผม อ้าวหลังนี้กามีดึง แต่ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เฮ้ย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  มีตัวครับ ยังดึงอยู่ นั่นนั่น ดึงอยู่พี่น้องมันติดไม้ครับ โอ้โหหลุดครับผม โอ้มันติดไอเศษไม้นี่ครับ โอ้ <laughs> เนี่ยมันติดเศษไม้หลายโพดครับ มันเลยดิ้นหลุด เอาบ่เป็นหยังครับ ถือว่าพระท่านถึงขาดมันก็หลุดไป หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เบิดอยู่หลังนี้ตีเหยื่อเบิดอยู่ครับนี่ โอ้โห เสียดายตัวก้อนนั้นมันหลุด <laughs> ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องผมอ่ะบ่เป็นหยังครับ ไปเบิ่งผลงานกันเนาะได้พอปนอยู่ครับ ได้พอปนอยู่ครับพี่น้องผมเนาะ <laughs> ตอนเช้าครับได้3ตัวพี่น้อง ตัวใหญ่2ตัวน้อย1แล้วก็หลุดไป1เสียดายครับอ่ะบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้ถึงขาดมันก็ถึงข้าวมันก็หลุดไป มือหลังเฮาก็จังมาใส่ไม้นะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาต้องหาตลอดนะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้หามือเดียวครับผมเอ้า จังไดก็ คลิปนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะพี่น้องเนาะรวมๆแล้วก็ได้4โตวครับผม เมื่อคืนได้ตัวเดียว ตอนเช้ามาได้สามตัว ก็เป็นสี่ตัว พอได้ป่น ได้แกง ได้ต้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ได้ซุมื้อ ได้น้อยๆ ได้ซุมื้อ มื้อละสองสามตัวก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินครับผม เป็นวิธีการที่ง่ายๆ หาอยู่หากินกับธรรมชาติ บ่แม่นว่าเฮาสิได้หลายตลอดนะพี่น้องเนาะ เอ้า เป็นกำลังใจให้สู่ทุกคนครับผมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเช้าๆ นี้ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จังใดก็ถ้าผมว่างๆ ผมก็สิไปเยี่ยมเยียนทุกๆ คนนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ แล้วก็สุดท้ายนี่ผมขอให้พี่น้องสู่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยสู่ทุกคนครับผมเนาะ คำบอกคำจาในคลิปนี้ หากมีคำบอกที่บ่เหมาะสม หรือคำบอกที่บ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ กิริยาท่าทางที่แสดงออกมาบ่เหมาะสมก็ติชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ผมจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันเหมาะสมเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี่หลายๆ นะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ